ชายคนนั้นเดินลงบันไดไปยังห้องใต้ดิน ด้านหลังเขาลากบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่และหนักไปตามขั้นบันได มืออีกข้างเขากำมีดเล่มเล็กไว้แน่น ด้ามจับหุ้มด้วยหนังเก่า ส่วนใบมีดขึ้นสนิมอย่างหนัก บนเนื้อเหล็กเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดที่แทบจะมองไม่เห็น เขาก้าวลงไปเรื่อยๆ สีหน้าว่างเปล่า เมื่อถึงพื้นเขาวางสิ่งที่ลากมาไว้ตรงหน้า แล้วก้มลงมองใบหน้าของเด็กหญิงตัวเล็กๆ มีเลือดหยดไหลซึมจากขมับซ้ายเป็นทาง เขายกมีดขึ้นมาพิจารณา มองลวดลายและความเก่าของมันด้วยสายตาชื่นชม ก่อนจะละสายตากลับไปที่ร่างเล็กตรงหน้า แล้วค่อยๆกดใบมีดลงไป เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างแรง ลมหายใจหนักหน่วง เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก นี่เป็นคืนที่3แล้วที่เขาฝันแบบนี้ แต่ละครั้งเหยื่อจะแตกต่างกันออกไป หญิงสาว เด็กเล็กทุกรายฝันจบลงในจุดเดียวกัน เขากินหัวใจของเหยื่อพวกนั้น แม้จะตื่นแล้วแต่ภาพของพวกเขายังคงชัดเจนในหัวเสมอ ทว่าเขากลับไม่รู้เลยว่าพวกเขาเป็นใครกัน เขาลุกขึ้นเดินไปตามทางเดินมืดสลัว มุ่งหน้าไปที่ห้องครัวเพื่อหาน้ำดื่ม ฝันร้ายพวกนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เขาได้มีดเล่มนั้นมา ใช่มีดนั่น มันอยู่ในทุกความฝัน เขาเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว หากฝันพวกนี้ไม่หยุดลงสักที บางทีเขาอาจจะจบเรื่องนี้ทั้งหมดด้วยตัวเอง และทำไมจะไม่ได้ล่ะ เขาไม่มีครอบครัว ไม่มีใครให้คิดถึง ไม่มีใครจะร้องไห้ให้เขาอยู่แล้ว คุณอยู่ไหน ไม่เป็นไร ผมกำลังไปที่เกิดเหตุตอนนี้ คุณไปเจอผมที่นั่นได้ไหม เอาสัก15 นาที รับทราบ เคลียร์งานให้เสร็จก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวไป เฉินรีบตักไอศครีมเข้าปากคำสุดท้ายก่อนจะสตาร์ทรถมอไซค์ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในห้องนอนกลิ่นบางอย่างพุ่งเข้าแตะจมูก นี่มันกลิ่นบ้าอะไรเนี่ย ก็เพราะแบบนี้แหละ เราถึงได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ตอบชายวัย 45 ปีถูกพบเป็นศพในห้องนอน คาดว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย ตำรวจมาที่นี่หลังจากเพื่อนบ้านแจ้งว่าได้กลิ่นแปลกๆ นานแค่ไหนแล้ว เมื่อคืนนี้เองร่างยังไม่เริ่มเน่าเลย แต่กลิ่นมันเหมือนเนื้อเน่าเลยนะ ใช่กลิ่นมันทั่วบ้านเลย แต่เราหาต้นตอไม่ได้ ไม่มีร่องรอยของเหลวในร่างกาย ไม่มีคราบน้ำยาทำความสะอาด ไม่มีเลย เฉินรับมีดจากคอสมาแล้วพลิกดูอย่างละเอียด นี่มันแปลกกว่าที่คิดนะลวดลายสลักพวกนี้เขายกมีดขึ้นดม แล้วก็รีบพังะออกมา ลองดมดูสิ ในบ้านเหม็นขนาดนี้ ฉันจะไปดมกลิ่นมีดออกได้ยังไง แต่มันเหมือนกันมากเลยนะเพราะใส่หน้า พวกตระกูลเฉินก็ชอบอวดว่ามีประสาทรับกลิ่นดีเยี่ยมแบบนี้แหละ นั่นไม่จริงเลย จริงสิเป็นไปไม่ได้ทำไมล่ะ ถ้ามันจริงนายคงจะอาบน้ำบ่อยกว่านี้ ตลกมากหมอ ตลกจริงเลย พวกเขาเดินกลับไปที่องค์กร มีดเล่มนั้นเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่พอจะสืบสวนจากที่เกิดเหตุได้พอเดินเข้าไปในแลบทำไมช้าจัง ก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีของใหม่ใช้ซิ่งไปทั่วนะ อิจฉามอไซค์แล้วสิ อะไรนะ เปล่าซะหน่อย ยอมรับมาเถอะนิดนึงก็ได้ ก็อาจจะนิดหน่อยนะ ใช่นั่นแหละที่น่าจะเกิดขึ้น ขณะที่พวกเขาคุยกันในชุดคลาสดีก็เดินเข้ามาอ้อมาตรงเวลาเลย เอานี่ไปเก็บที่ล็อกเกอร์หลักฐาน เดี๋ยวฉันจะตรวจดูมันอีกทีตอนมีเวลานะ รับทราบ ดีคลาสพยักหน้าแล้วรับถุงหลักฐานไป เฮ้เฉินว่ายังจำเรื่องที่เราคุยกันเรื่องอาบน้ำได้ไหมโหก็เพราะมอไซค์นั่นแหละ อากาศมันร้อนไปอาบน้ำก็ได้ ขณะพวกเขานั่งกินอาหารเช้า ผู้ชายวิจัยคนหนึ่งก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา สายลับเฉินหมอคอสมันเกี่ยวกับ D85373 น่ะ เธอเป็นคนเอามีดไปเก็บใช่ไหม ใช่ครับ แล้วไง เธอรายงานว่าเมื่อคืนฝันร้าย แล้วไงต่อ เธอไม่เคยฝันร้ายมาก่อนเลย จนเมื่อคืน เธอเป็นนักโทษนะ ฝันร้ายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ฝันของเธอ เธอฆ่านักโทษคนอื่น แล้วก็กินหัวใจพวกเขา ก็อาจจะเคยฆ่าคนมาก่อน แต่ในฝันเธอใช้มีดจากล็อกเกอร์หลักฐาน พวกเขาเดินเข้าไปในห้องขัง D85373 เธอทำอะไรกับมีดนั่นเหรอ ฉันเอามีดไปเก็บตามที่พวกคุณบอกแล้วไง คอสหันไปมองเฉิน ยืนยันแล้วว่าอยู่ในล็อกเกอร์ เฉินหรี่ตา แล้วระหว่างทางจากห้องแลบไปล็อกเกอร์หลักฐานล่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆ เธอยังไม่เดือดร้อนหรอก ดีคาร์ดอย่างน้อยก็ยังตอนนี้บอกมาซะ เธอกลืนน้ำลาย ฉันก็แค่อยากรู้อยากเห็น ต่อไป ฉันแค่แกะมันออกมาจากถุงแขว่งเล่นนิดหน่อย แค่แป๊บเดียวเอง ฉันไม่ได้ทำมันพังนะ งั้นก็แปลว่าเธอสัมผัสมันโดยตรงสินะ ก็ใช่ค่ะ แต่ฉันไม่ได้ทำตกนะ ขณะที่พวกเขาคุยกัน ผู้ช่วยวิจัยก็เดินเข้ามาในห้อง พอสหันไปพยักหน้าให้เฉิน มาดูกันว่ามันจะไปถึงจุดไหน พอสพูดเบาๆ ให้เธอลองถือมีดอีกสัก10 นาที คืนนี้ส่งดีคาร์ดอีก2คนเข้าไปอยู่กับเธอ แล้วมาดูกันว่าพวกเขาจะฝันเหมือนกันหรือเปล่า หนูทดลองของเราเป็นไงบ้าง เรื่องเดิมเลยครับ ฝันร้ายอีกแล้ว คราวนี้เธอฆ่าดีคาร์ดไป2คน แล้วก็กินหัวใจพวกเขา มีรายงานดีคาร์ดหายไปจากฐานข้อมูลบ้างไหม เท่าที่เช็คดูไม่มีครับ แล้วเธอให้รายละเอียดของเหยื่อในฝันไหม ให้ครับ แต่ไม่มีตรงกับในแฟ้มประวัติเลย คืนนี้ลองอีกครั้ง ให้เธอถือมีด10 นาที และเอาดีคาร์ดอีก2คนเข้าไปอยู่กับเธอ รับทราบครับพอเดินไปตามโถงทางเดินพร้อมเฉิน สีหน้าของเขาดูครุ่นคิด มีอะไรแปลกๆล่ะ อะไรล่ะ ฉันยังอธิบายไม่ได้ แต่มันรู้สึกเหมือนมีอะไรเล็ดลอดสายตาเราไป เหมือนเราพลาดหลักฐานบางอย่าง ก็ไม่เชิง แต่มันแปลก เฉินหยุดเดินทันที ดึงแขนคอสให้หยุดด้วย อะไร เฉินสูดจมูกลึก นายได้กลิ่นนั่นไหม กลิ่นอะไร เนื้อเน่า ดีคาร์ดฝันอะไรเมื่อคืน ก็เหมือนเดิมฆ่าดีคาร์ด2คนกินหัวใจ รายละเอียดเหยื่อก็ยังไม่มีตรงกับใครในบันทึกเลย แปลกมากคืนนี้ลองใส่ดีคาร์ดอีก2คนในห้องของเธอ เสียงของคอสค่อยๆเบาลง เมื่อสายตาของเขาขวาดมองไปรอบๆห้อง หมอคอส นายได้กลิ่นนั่นไหม เนื้อเน่า เปิดแฟ้มรายชื่อดีคาร์ดให้ฉันดูหน่อย ฉันเปิดแท็บเล็ตค้นหาข้อมูล แล้วส่งให้คอส นี่ครับ คอสจ้องจอแล้วขมวดคิ้วแน่น นี่มันไม่ถูกต้อง ดูนี่สิ นี่คือตัวเลขดีคาร์ดในเขต C95 จาก 95 คน ใช่ครับถูกต้อง มันผิด แต่ละเขตต้องมี 100 จาก 100 คน ถ้ามีดีคาร์ดหายไป 5 คน มันต้องแสดงผลเป็น 95 คนจาก 100 ไม่ใช่ 95 จาก 95 ข้อมูลนี้มันเป็นไปไม่ได้ มีบางอย่างผิดปกติ เราต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด พวกเขานั่งดูภาพจากกล้องพยายามหาความผิดปกติ ฉันไม่เห็นอะไรเลย มีแค่D85373 ถือมีดตามคำสั่ง มันไม่ใช่สิ่งที่นายเห็น แต่มันคือสิ่งที่นายไม่เห็น หมายความว่าไง การทดลองแต่ละครั้งกำหนดไว้มี 10 นาทีใช่ไหม ใช่ งั้นทำไมเวลาตามตาประทับถึงเป็น 4 ชั่วโมง ฉันอะไรนะทันใดนั้นผู้ช่วยวิจัยก็วิ่งพรวดเข้ามาใบหน้าซีดเผือด ท่านครับ D85373 เธอตายแล้ว อะไร ตายยังไงกัน กระเพาะเธอระเบิด เธอช็อกจากภาวะติดเชื้อ แล้วทำไมกระเพาะมีอะไร นั่นแหละครับปัญหาไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่กระเพาะของเธอขยายออกผิดธรรมชาติราวกับมันบรรจุอะไรบางอย่างไว้คอกัดฟันแน่น สั่งปิดกั้นและกักกันมีดเล่มนั้นโดยด่วน มันอันตรายเกินไป ฉันต้องการล้างพื้นที่ระดับที่ 6 ทุกจุดที่มีกลิ่นเนื้อเน่า รับทราบผู้ช่วยวิจัยรีบวิ่งออกมาจากห้อง มันคืออะไร ยังจำศพชายแก่ในห้องนอนที่เราพบก่อนหน้านี้ได้ไหม มีดนั่นมันเป็น antimemetic นั่นคือพลังของมันพอพูดช้าๆ สีหน้าเคร่งเครียด มันลบเหยื่อออกจากความทรงจำของเรา ฉันพนันได้เลยว่าชายแก่คนนั้นก็เคยฝันถึงการฆ่าคนเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นภรรยาหรือลูกของเขาเอง เฉินเบิกตากว้างค่อยๆต่อภาพในหัว แต่ตัวมีดมันไม่ได้ลบความรู้สึกไปด้วย ถูกต้องคอสพยักหน้า เขายังรู้สึกถึงบางอย่างที่ขาดหายไป แต่จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร นั่นคงทำให้เขาคลุ้มคลั่ง รวมถึงกลิ่นเนื้อเน่าในบ้านของเขา เฉินกระซิบคอสบตากับเขาสีหน้าหนักอึ้ง เพราะมีศพอยู่ที่นั่น ศพที่พวกเขามองไม่เห็น งั้นแปลว่าดีคาสสาวเธอฆ่าคนและกินหัวใจของดีคาสคนอื่นๆ ใช่ มีดนั่นลบพวกเขาออกจากความทรงจำของพวกเรา แต่มันไม่สามารถลบทุกอย่างได้ อย่างกลิ่นไง ใช่ ตอนเนี้ยฉันยังดีใจอยู่ไหมที่มีประสาทรับกลิ่นดี ฉันว่าฉันจะสำลอกแล้ว ระดับปลอดภัย safe SCP 3041 เป็นมีดเหล็กขนาด 12 เซนติเมตรที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ ด้ามจับหุ้มด้วยหนังถัก โดยมีสีสนิมและส่งกลิ่นเหม็นคล้ายเนื้อเน่า 3041 จะแสดงคุณสมบัติผิดธรรมชาติก็ต่อเมื่อถูกถือโดยสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ระยะเวลาที่ใช้ในการกระตุ้นเอฟเฟกต์นี้ไม่แน่นอน และกลไกที่อยู่เบื้องหลังยังไม่เป็นที่เข้าใจ เมื่อ SCP 3041 ถูกกระตุ้น ผู้ครอบครองจะเริ่มมีความฝัน ฝันนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่พวกเขาใช่ SCP 3041 โจมตีบุคคลอื่น เพราะหัวใจออกมาและกินมัน ฉากในฝันจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่พวกเขาจับมีดเป็นครั้งแรก และเหยื่อมักจะเป็นคนที่มีโอกาสอยู่ในสถานที่นั้นจริง ในทุกกรณีผู้ครอบครองไม่สามารถจำหน้าเหยื่อได้ ผู้ได้รับผลกระทบจาก 3041 จะมีความฝันแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา โดยมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แม้ว่าการใช้สารลบความทรงจำแบบ amnestic อาจจะช่วยลดหรือกำจัดความฝันเหล่านี้ได้ แต่ผู้ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ยังคงมีอาการทางจิตอย่างรุนแรง เช่นความเครียดเรื้อรังความรู้สึกผิด และอาการ PTSD 3041 สามารถถูกกระตุ้นได้หลายครั้ง และจะสร้างความฝันใหม่ให้ผู้ครอบครองในแต่ละครั้งด้วย 3041 ถูกเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์นิรภัย ภายในไซต์ที่กำหนดห้ามนักวิจัยสัมผัส 3041 โดยตรง หรือให้มันสัมผัสกับผิวหนังเปล่าโดยเด็ดขาด ตรรกะและสัญชาตญาณต่างมีเวลาของมัน และไม่ต้องห่วงพวกเรายังมีเวลาเยอะแยะในการศึกษาวิจัย SCP 3041 จบการบันทึกเทป